แม้จะลงหัวก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวังถ้ายังมัน ถ้าไม่เคยไว้นี้คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวัน
พระราชพิธี ทรงเลือกใช้ผ้าในการตัดชุดไทยราชนิยมได้ถูกต้องตามดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โดยโอกาสการทรงชุดไทยตามช่วงเวลาในพิธีการได้อย่างเหมาะสม ผ้าไทยอย่างแน่วแน่ เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมในการอนุรักษ์ ส่งเสริมและสืบสานงานศิลปทรงใช้พลังซอฟต์พาวเวอร์เพื่อทำให้ชื่อเสียงของผ้าไทย และงานหัตถศิลป์ไทยขจรกระจายไปไกลได้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
ในช่วงนี้นะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับวิทยาเขตยะลานะครับ นะครับ ในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคยะลา ห่วงนะครับของแต่ละเวลาก็จะหมุนเวียนเข้ามานะครับแห่งชาติก็จะมีเขตยะลาใช่ไหมครับชื่อใหม่ ชื่อใหม่กี่ปีแล้ว <laughs> เป็นผู้แทนนะครับ นะครับเพื่อลงนามถวายพระพรชัยมงคล ขอผู้แทนครับจากฝ่ายชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับ ชายหนึ่งหญิงเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งหมด ตรง ผู้หญิงถอนสายบัวครับช้านิดหนึ่งเพื่อบันทึกภาพนะครับพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งหมดตรง โค้งคำนับครับ สุภาพสตรีถอนสายบัวครับ เพราะว่าถ้าเรา เดี๋ยวจะสั่งทั้งหมดตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับและทุกคนปฏิบัติเหมือนเดิมนะครับผู้ชายโค้งคำนับผู้หญิงถอนสายบัวนะครับถวายความเคารพทั้งหมดตรง ผู้ชายโค้งคำนับครับ พร้อมๆกันครับ นั่งครับทุกคนนั่งครับ
เทิดพระเกียรตินะคะแล้วก็จะได้รับชมถึงพระราชประวัติแล้วก็รวมไปถึงพระราชกรณียกิจต่างๆนะคะไปรับชมวีดิทัศน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ
เฉลิมพระพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ราชินี คู่บารมีกษัตรา พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
นะครับซึ่งเวลาประมาณแปดนาที
ค่ะ
สามสิบวินาทีประมาณนี้น้องๆจากนะครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลานะครับก็คงได้รับชมนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกิจกรรมต่างๆมีอะไรบ้างในการจัดกิจกรรมในห่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่โคลิเซียมยะลา
ค่ะซึ่งก็มีการจัดนิทรรศการณที่นี่แล้วก็บริเวณด้านหน้าทางเข้านิทรรศการนะคะวันนี้ก็จะเป็นผ้าบาติกนะคะจากศรียะลาบาติกค่ะและนอกจากนี้นะคะบริเวณชั้นล่างสุดเลยก็จะมีการจัดจำหน่ายนะคะเป็นพืชผลทางการเกษตรให้ทุกท่านได้สามารถจะไปอุดหนุนซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วก็รวมไปถึงชั้นสองนะคะด้านล่างลงไปตรงนี้เนี่ยก็จะมีชุดแพทย์เคลื่อนที่นะคะจากศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ใครอยากจะไปตรวจสุขภาพนะคะวันนี้ตรวจฟรีนะคะจากศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมาตรวจให้กับทุกท่านนะคะแล้วก็ในวันที่ หก และ เจ็ด จะเป็นการเปิดรับบริจาคโลหิตค่ะจากกาชาดยะลา
ครับนั่นก็เป็นกิจกรรมนะครับเทิดพระเกียรติชนพรรษานะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับทางคณะอาจารย์นะครับเพิ่งมาถึงเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวจะให้พวกเรานะครับลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ ครับสำหรับนะครับทางคณาจารย์และก็ถือว่าให้เกียรติกับทางนะครับคณะทำงานนะครับคณะที่หนึ่งนะครับได้มา ร่วมนะครับกิจกรรม เทิดพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับณ ที่ตรงนี้นะครับ บริเวณ ชั้นชั้นสี่ชั้นห้านะครับหน้าโรงหนังความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งหมด ตรง คือบทเพลงอาทิตย์อับแสงนะครับแล้วก็ ใกล้รุ่งนะครับเพราะบทเพลงพวกนี้นะครับบางทีนะครับน้องๆคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับแต่ว่าก็จะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับน้องๆจากสตรียะลาพร้อมอย่างครับ
ค่ะ
จากสตรียะลาครับ
ฮัลโหล
เคยชอบใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นรายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยัน ที่ว่า ยังอยู่เคียงคง ชีวิตในโลกดำรงรักใจ น้ำกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด ยังเห็นใครรันจวน ไกล กัน ใจร้อนรน ยามดอกบัวสุริยามองมน ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือนะครับให้กับน้องจากโรงเรียน
ได้ยินเสียงลมเธอลงไป ไกล สู่เสียงไทย ตอนใดจะ แต่การของเธอ และยามว่าแสงทองส่อง ฉันคงมองจ้อง ลงด้วยมานะ ใจ เพียงพระคุณมนตา โอในยามนี้พร้อมมาฟ้าแสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสุรา ที่คงตกมาแต่ ยิ่งชมบัวบาน ดังเรื่องประสาตะวันจากจากจาก
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะนะครับ อาจารย์นักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับวิทยาเขตยะลา นาไปเลยนะครับ
แล้วก็ในช่วงนี้นะคะก่อนที่จะไปรับชมวิดีทัศน์เทิดพระเกียรตินะคะ ขอตัวแทนน้องๆนะคะ ชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน ถวายพระพรค่ะ ขอชายหนึ่งหญิงหนึ่งค่ะ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ชายคำนับนะคะ แล้วก็ผู้หญิงของสายบัวนะคะ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งหมดแถวตรง แถวสายบัวเลยค่ะ ความเคารพนะคะ แล้วก็น้องผู้ น้องๆตัวแทนนะคะกลับเข้าประจำที่
พระสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เมื่อวันที่สิบสองพระบาทสมเด็จพระเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาซึ่งเมื่อ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พัฒนาตนเองต่อไป เพื่อสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่หน่วยงานของท่านเมืองสืบไป
ตลอดเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีสำคัญต่างๆตลอดจนพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งปวง โดยมิได้ทรงเหน็ดเหนื่อยและย่อท้อแต่อย่างใด เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการต่างๆ อาทิ ด้านสาธารณหัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎร และทรงตั้งพระราชหฤทัยกรณียกิจที่สำคัญ ดูแลประชาชนให้มีชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดี และบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนให้ได้มากที่สุด ได้พระราชทานพระราชพิธี ทรงเลือกใช้ผ้าในการตัดชุดไทยราชนิยมได้ถูกต้องตามดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาของพสกนิกรคนไทย สืบสานพระราช เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิกรี พระปรีชาทรงเชี่ยวชาญการ
ราชภัฏนะครับยะลาที่ ได้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะครับในวันนี้นะครับก็ได้รับชมนะครับวิดีทัศน์นะครับเทิดพระเกียรติ
สามถึงเจ็ด มิถุนายนนะคะ เราก็มีทั้งนิทรรศการภายในตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ไปตรวจสุขภาพได้โดยชุดแพทย์เคลื่อนที่นะคะ ของศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า ค่ะ แล้วก็วันที่ หก และวันที่ เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นการเปิดรับบริจาคโลหิตจากเหล่ากาชาด
นะครับตามที่นะครับ ที่ฟาร์มนะครับได้แจ้งให้น้องๆรับทราบ สามถึงห้า สองนะครับแล้วก็กิจกรรมบริจาคโลหิตที่บริเวณชั้นนะครับก็เชิญชวนน้องๆนะครับร่วมบริจาคโลหิตวันที่เจ็ดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะมีกิจนะครับตามกิจกรรมเทิดพระเกียรตินะครับเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี